แม่เจ้าของเรานะครับ ท่านพระโมคคัลลานะ ขณะพระพุทธองค์ ฝ่ายที่ทรงอิทธิฤทธิปัญญา บวชแล้วได้7 วัน กับเพื่อนคู่กันคืออุปติสสะหรือว่าสารีบุตร บวชได้7 วัน พระโกริตะหรือพระโมคคัลลานะมาทำความเพียรอยู่ การทำความเพียรของท่านนั่นก็เกิด
ภาคเพียรพยายาม
และใช้ความภาคเพียรพยายาม
เดินทางมาจนถึงแดนพระอัครสาวกเบื้องซ้าย
พระอัครสาวกเบื้องซ้าย
ฝ่ายทรงอิทธิฤทธิ์
อยู่ตรงนี้ก็ยังดี ให้โยมด้วยนะ แจกให้โยม คนละครึ่ง โยมจะได้สบายใจทั้งเราก็จะได้สบายใจ และวาง แผ่นทองนึกถึงตัวเองตั้งแต่ปลายผมจรดปลายเท้า ทั้งร่างกายทั้งจิตใจทั้งมันสมองให้ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ แล้วก็จะ
สัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุ ปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโต
ยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สวากขาโต
สักการะบูชา องค์สมเด็จพระ ทรงมีพระเมตตาเกื้อหนุน แผ่บุญคำจุนให้พ้นบารมีสัมปันโนวิริยปรมัตถปารมีสัมปันโน พุทโธชัยมังคลังโลเกธัมโมชัยมังคลังโลเกสังโฆชัยมังคลังโลเกพุทโธชัยมังคลังโลเกธัมโมชัยมังคลังโลเกสังโฆชัยมังคลังพระธรรมเจ้าหน้าอัศจรรย์จริง อาโหสังโฆ พระสงฆ์ข้าเจ้าหน้าอัศจรรย์จริง อาโหพุทโธสังโฆ
โหสังโฆ
พระสงฆ์ข้าเจ้าหน้าอัศจรรย์
พระสงฆ์เจ้าหน้าอัศจรรย์จริง
พุทโธชัยมังคลังโลเก
ในโลก
ชัยมังคลังโลเก
ธัมโมชยมังคลังโลเก
พระธรรมเจ้า ใช่ รู้ชิดไหมพอชิดรชิด